ก็สวัสดีคนกันด้วยนะวันนี้ผมก็มาแจก Regedit ที่ผมใช้นะครับหรือที่ผมตั้งค่า ของเมาส์ตัวเองไว้นะครับ ก็ใช้แล้วมันก็ ไม่ได้ทำให้หมัดจมหรือว่าหมัดอะไรที่เขาบอกกันนะครับ มันไม่ได้ช่วยครับมันเหมือนแบบ ความรู้สึกความรู้สึกเมาส์ล้วนๆแบบว่าเราขยับอะ ให้มัน smooth แต่ผมว่ามันมันดีกว่าการตั้งค่าเดิมนะสำหรับ ใครที่อยากได้ที่ผมใช้นะเดี๋ยวผมจะ ทำเป็น driver แล้วก็ไปโหลดนะครับ วิธีใช้นะครับก็ กด double click เนี่ยครับโหลดมาแล้วกด double click หรือไม่ก็มาปรับตรงนี้นะครับ นี่ครับ Regedit พิมพ์ตามผมเลยครับ แล้วก็มาตรงที่คำว่า เมาส์นะครับ แล้วก็ เห็นค่าที่ผมตั้งไหมครับ ก็ตั้งตามนี้เลยวิธีการตั้งก็กด double click สองรอบ ส่วนไอ ค่าไอสองตัวตัวนี้ก็กดดี double click ไอตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูค่าไอ คีย์บอร์ดที่ผมตั้งนะครับผมตั้งแบบนี้เลย ตั้งแล้วมัน ไม่เมาส์รั่วเหรอไม่ ถ้าเมาส์รั่วเนี่ยผมเอาค่า default ไว้ให้ แล้วก็ นี่นี่ที่ผมใช้นะที่ผมใช้ในเรียว เซิร์ฟมันก็อาจจะ ping ด้วยแหละ น่าจะเป็นอีกเหตุผลที่ตัวมันเป็นแบบนี้ อันนี้ ที่ผมใช้นะ มันไม่ได้ทำให้ดูเวอร์อะไรขนาดนั้น
ผมหันหลังมาไม่ได้เลยอะนายเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้แค่นี้อวยเกินแหละ
ที่นี่ครับเฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย เอ้า ตัวไหล เอ้าโห
ครับผมก็มีแค่นี้แหละครับ ผมมาแจกก็ไม่รู้ว่าเผื่อคนอยากได้เสียแบบไม่อยากไปซื้อของแพงๆครับมัน ของมันมันดูไร้สาระ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ดูผมไปแล้วครับขอบคุณครับ